ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงกำแพงเพชรนะครับแล้วก็เรามาดูแปลงมันสำปะหลังผู้ประสบผลสําเร็จจากการใช้ปิดพัน์ตัวนี้ครับโฟทีที่สวัสดีครับครับสวัสดีครับแนะนาตัวกัทให้ผู้ชมนะครับครับสวัสดีครับผมปตอออนคำภูอุบานหัวยางตำบลอนองข้ามอำเภอไทงามกำแพงเพชรครับเพิ่งใช้โฟทีหรือใช้มานานแค่ไหนแล้วครับ ไปมานานสองปีกับข้าวปีที่สามนะครับแล้วพี่มาพบหรือรู้จักโรปรตีได้ไงครับรู้จกักทางเพจครับว้าวพอดีปีนั้นข้าวทำข้าวด้วยทำข้าวด้วยปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมเยอะปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมบัวลงครับจากที่ว่าจะถ่ายทิ้งแล้วก็ oh. ตัวน,นี้มาฉีดก็ได้เพิ่ม,มไหมไรหนึ่งก็เกอบเวียนเหมือนกัน <Wow. S 2> จากที่ทางเพื่อนเพื่อนบ้านทิง้งกันหมดแล้ว หลังจากนาข้าวพี่ใช้แล้วประทับใจพี่ก็เลยเอามาฉีดที่มันสัมประหลังอีกนะมันสัมประหลังเห็นไหมครับท่านผู้ชมปลูกกี่ไร่นะครับยี่สิบเจ็ดไร่ครับมันของที่พี่ปลูกเนี่ยในอดีตเมื่อก่อนเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับก่อนไร่ละสี่ตันไม่เกินห้าตันครับอให้ปุ๋ยเยอะไหมสมัยก่อนก่อนสมัยก่อนใช้เยอะครับเมื่อก่อนต่อหนึ่งก็สองไร่ปลูกมันครั้งหนึ่งได้ว่านกี่รอบอ่ะ ก็สว่านลงพื้นครั้งหนึ่งแล้วก็มาอีกสี่เดือนครั้งนึงครับหนึ่งลูกสองไร่หวานสองครั้งก็คูณสองไปครับนะครับส<ผ>มมุติถ้าไรอะยี่สิบเจ็ดไร่ไก็ครั้งหนึ่งก็ตกประมาณสิบกว่าลูกสองครั้งก็สามสิบกว่าลูกอันนั้นคือในอดีตนะครับแต่บลมลิก,ก็ยังได้แค่สี่ตันห้าตันเท่าเดิมที่ฉีดครั้งแรกเนี่ยความประทับใจของการใช้พี่เล่าให้ผู้ฟังทางบ้านชมนิดหนึ่งครับก็ฉีดครั้งแรกก็ จ็ดวันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นจากใบที่มันซีดก,ก็กลับมาเขียว <Wow. S 2> เวลาอีกสิบห้าวันสีดซ้ัอีกทีนึงผมสีดซ้ับอีกทีนึงก็วันนี้ก็ใบเขียวเข้เขมอย่างที่เห็นข้างหลังนะครับแล้วพี่ฉียังไงฮะเดือนละกี่ครั้งหรือกี่วันครั้งตอนแรกๆก็สิบห้าวันครั้งไปนานๆก็ยี่สิบวันครั้งนึงอะไรเงี้ยอ๋อทั้งหมดในหนึ่งฤดูการปลูกเนี่ยพี่ฉีดประมาณกี่ครั้งพอจําได้ไหมครับประมาณสี่ห้าครั้งก็ถือว่าไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทราบข่าวว่าพี่ลดปุ๋ยเคยมีลงไปเยอะเลยลดเยอะนะครับจากสองสองไล่ต่อลูกก็จะเป็นสี่ไล่ต่อลูกหรือสามไล่ต่อลูกนะครับตอนนี้เพราะว่าใบมันเขียวดีแล้วครับแล้วไฮไลท์นะครับตอนที่พี่ขุดมันสำปะหลังเนี่ยมันมันมันเกิดความตื่นเต้นอะไรขึ้นครับทางคนมาขุดเขาเล่ากันปากกับปากว่ามันของอบตอขุดแล้วได้เงินเยอะดีเพลินดีรวมกับเป็น คุ้มค่าแรงหน่อยก็คือขุดแล้วได้เงินเยอะดีคือ,อยังไงฮะได้เพิ่มตันเยอะเขาขุดกันเป็นตันก<อ>็ได้เมาเป็นตันนะครมาเป็นตันครับถ้ายิ่งจํานวนตันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าจ้างขุดมากขึ้นเท่านั้นแล้ววันนั้นค่าเฉลี่ยของคุณพี่เนี่ยเมื่อคิดเป็นจํานวนตันต่อไร่เนี่ยดีดกลับมาแล้วมันได้ประมาณเท่าไหร่ก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้มาก็ไม่ตม่ำกว่าเจ็ดตันค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับจากสี่ตันห้าตันก็ขึ้นมาอีก สามตันอันนี้คือสูงสุดแล้วใช่ไหมเจ็ดตันเจ็ดตันสูงสุดก็เกือบหนึ่งเท่าตัวนะพี่นะเกือบหนึ่งเท่าตัวแล้วครับพี่มีอะไรฝากบอกเกษตรกรทางบ้านบ้างครับครับเกษตรกรทางบ้านนะครับถ้าปลูกมันอยากให้คุณภาพได้สูงดีแป้งเปอร์เซ็นแป้งเยอะต้องใช้โฟทีครับต้องใช้โฟทีเท่านั้นนะครับประหยัดเงินด้วยแล้วก็ ไม่เป็นฟิษเป็นภัยต่อร่างกายด้วยครับรับรองเลยว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนร้อเปเนต์ะครับขอบคุณครับวันนี้ทีมงาน4ฟคงลากันไปเท่านี้นะครับแล้วโอกาสหน้าไปที่ไหนเราจะพบกันใหม่สวัสดีครับ